สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูอ้อมอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามาฝึกสะกดคำตัวสะกดแม่กนกันค่ะ เด็กๆ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ ให้เด็กๆอ่านออกเสียงตามคุณครูอ้อมนะคะ กอนกรไม่เอกก่อน กอนกรไม่เอกก่อน กอะนอกัน กอะนอกัน ขออะนอขัน ขออะนอขัน ขออึนอขึนไม่โทขึ้น ขออึนอขึนไม่โทขึ้น ขอเอียนอเขียน ขอเอียนอเขียน ขอแอนอแขน ขอแอนอแขน คออือนอคืน คออือนอคืน งออานองาน งออานองาน งอเออนอเงิน งอเออนอเงิน จออานอจาน จออานอจาน ชออัวนอชวน ชออัวนอชวน ชออนอชอนไม่โทช้อน ชออนอชอนไม่โทช้อน ชออินอชินไม่โทชิ้น ชออินอชินไม่โทชิ้น ซออนอซอนไม่เอกซ่อน ซออนอซอนไม่เอกซ่อน ดออินอดิน ดออินอดิน ดออือนอเดิน ดออือนอเดิน ดอโอนอโดน ดอโอนอโดน ตอโอนอตนไม่โทต้น ตอโอนอตนไม่โทต้น ตออนอตอน ตออนอตอน ตออีนอตีน ตออีนอตีน ตออือนอตืนไม้เอกตื่น ตออือนอตืนไม้เอกตื่น ตอเอนอเตนไม้โทเต้น ตอเอนอเตนไม้โทเต้น ถออนอถอน ถออนอถอน ถออานอฐานไม้เอกถ่าน ถออานอฐานไม้เอกถ่าน ทออะนอทัน ทออะนอทัน ทออานอทานไม้เอกท่าน ทออานอทานไม้เอกท่าน รอเอียนอเรียน รอเอียนอเรียน ทอเอียนอเทียน ทอเอียนอเทียน ทอแอนอแทน ทอแอนอแทน นออนอนอน นออนอนอน นออะนอนันไม้โทนั้น นออะนอนันไม้โทนั้น นออานอนาน นออานอนาน บออานอบานไม้โทบ้าน บออานอบานไม้โทบ้าน บออินอบิน บออินอบิน ปออะนอปันไม้โทปั้น ปออะนอปันไม้โทปั้น ปออือนอปืน ปออือนอปืน ปออูนอปูน ปออูนอปูน ปอเอะนอเป็น ปอเอะนอเป็น ผอานอผานไม้เอกผ่าน ผอานอผานไม้เอกผ่าน พออือนอพืนไม้โทพื้น พออือนอพืนไม้โทพื้น ฟออือนอฟืนไม้โทฟื้น ฟออือนอฟืนไม้โทฟื้น ยออือนอยืน ยออือนอยืน ยอเอะนอเย็น ยอเอะนอเย็น ยอโอนอโยน ยอโอนอโยน รออนอรอนไม้โทร้อน รออนอรอนไม้โทร้อน รออานอรานไม้โทร้าน รออานอรานไม้โทร้าน ลอเอนอเลนไม้เอกเล่น ลอเอนอเลนไม้เอกเล่น วออะนอวัน วออะนอวัน วอเอียนอเวียน วอเอียนอเวียน สออัวนอสวน สออัวนอสวน สออนอสอน สออนอสอน สออะนอสันไม้โทสั้น สออะนอสันไม้โทสั้น หออินอหิน หออินอหิน หออุนอหุนไม้เอกหุ่น หออุนอหุ่นไม้เอกหุ่น หอแอนอแหน หอแอนอแหน ออนออนไม้เอกอ่อน ออนออนไม้เอกอ่อน ออานออานไม้เอกอ่าน ออานออานไม้เอกอ่าน ออุนออุนไม้เอกอุ่น ออุนออุ่นไม้เอกอุ่น อโอนอโอน อโอนอโอน เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เป็นไงบ้างคะ ฝึกสะกดคำตัวสะกดที่สะกดด้วยแม่กนกับคุณครูอ้อม เด็กๆชอบไหมคะ ถ้าชอบกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า คุณครูอ้อมจะพาเด็กๆสะกดคำตัวสะกดแม่อะไรนั้น อย่าลืมกดติดตาม กดแจ้งเตือน กด ซับสไครบ์ ไว้ แล้วมาเจอกันคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ